ดีกันแล้ว ใบหม่อน ปรับความเข้าใจ แจ็คแฟนฉัน หลังประกาศเลิกกัน หลังจากที่สาวใบหม่อนกิติยาได้โพสต์ว่าประกาศทุกความสัมพันธ์กับแฟนหนุ่ม แจ็คแฟนฉันระบุว่า เราสองคนตัดสินใจขอจบความสัมพันธ์กันแค่นี้นะคะ ขอบคุณทุกคนที่เป็นกำลังใจและติดตามมาตลอดค่ะ แอทแจ็คฟันชาน แต่เมื่อเข้าไปดูพบว่าโพสต์ดังกล่าวถูกลบทิ้งไปแล้ว รวมถึงแจ็คแฟนฉัน ก็ได้โพสต์ ไอ จี Story สีดำพร้อมกับเพลง ยิ้มทั้งน้ำตา ทำให้หลายคนสงสัยว่าเกิดอะไรขึ้นกันแน่ทั้งที่ทั้งคู่เพิ่งจะมีโมเมนต์สวมแหวนขอจอง ล่าสุดใบหม่อนกิติยาก็ออกมาเคลื่อนไหวอีกครั้งเผยว่าทั้งคู่ได้ปรับความเข้าใจและคืนดีกันแล้ว โดยได้โพสต์ภาพคู่แจ็คแฟนฉันพร้อมข้อความระบุว่าตอนนี้เราทั้งสองคน ได้ปรับความเข้าใจกันแล้วค่ะเราคุยกันด้วยเหตุผลอาจจะมีเรื่องเข้าใจผิดกันนิดหน่อย ต้องขอโทษทุกคนด้วยนะคะที่ใบโพสต์ไปเป็นเพราะความใจร้อนตอนนี้เข้าใจกันดีแล้วค่ะ ขอบคุณและขอโทษอีกครั้งค่ะ ซึ่งก็มีคนในวงการบันเทิงรวมถึงเป็นแฟนๆเข้ามาคอมเมนต์เป็นจำนวนมาก